เริ่มต้นเลยก็อย่างที่บอกว่าเราเริ่มต้นจากปู่มุนีนะคะที่ท่านอยากช่วย
สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ
คือช่วยอะไรก็ได้เล็กๆน้อยๆที่จะเข้ามาร่วมในที่นี้นะคะ ให้ยูทูบเบอร์มีรายได้นะคะ หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะให้รายได้กับลุงเนาะเราก็ได้มีโอกาสเข้ามา แล้วก็ขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณลุงป้านะคะ ขอบพระคุณยูทูบเบอร์พี่ๆยูทูบเบอร์ทุกๆช่องเลย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่เมตตานะคะ ก็สนับสนุนวันนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะ แล้วก็แต่ป้ายโอเค
ครับ ป้ายที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ถ้าใครได้จับแล้วก็จะได้จับอีกนะครับ
โอ้ นี่นะคะ
ยินดีกับลุงพลป้าแตนด้วยนะครับผม
ยินดีด้วยค่ะ
แล้วก็ยินดีกับพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกท่านนะ นะฮะ
อ้าว
เดี๋ยวหันไปทางนู้นก่อนเดี๋ยวค่อยหันมาทางนี้
ครับผม
นะครับเอาทุกมุมมาทุกมุม
หันไปทางโน้นก่อนนะคะ
ครับ
หันทางนี้ค่ะ
ต้องนับไหม
โอ้โห ดีใจด้วยนะคะ
อ๋อ ป้าแตนเอากระเป๋ามา ป้าแตนเอากระเป๋ามา
นี่นะครับขอแสดงความยินดีกับลุงพลด้วยนะเห็นไหมฮะ
เป็นการเตรียมตัวที่แยบยลมากป้าแตน
โอ้โหมีเงินสดมาด้วยนะครับ
เรียนเชิญป้าแตนด้วยครับผม เรียนเชิญป้าแตนด้วยนะครับ
ขอบคุณบอสรีอาด้วยนะครับ
เดี๋ยวป้าแตน
ที่มามอบ
นะฮะเตรียมรับนะครับ
โบนัสนะครับ100,000 บาทให้ด้วยตัวเองนะครับ
ถ้าไม่ครบก็คือหักสองคนนี้นะคะเพราะว่าเขาเป็นคนเตรียม
ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวรถไปจำใช่ไหมครับ
เดี๋ยวป้ากำลังลุกนะครับ มาครับหัวใจมารัวๆได้แล้วนะฮะ เงินแสนนะครับมีเงินแสนเข้าบ้านแล้วนะครับ
นี่นะคะ นี่นะคะ โอ้โห
ครับ ต้องบอกว่าแสนนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นมาไม่ได้นะครับเดี๋ยว
ป้าโชว์ก่อนป้าโชว์ก่อนครับ
ใส่กระเป๋าเร็วเลยนะคะนี่
มีใครเห็นอะไรแวบๆไหมเมื่อกี้
เห็นค่ะ
ไปแล้ว อันนี้ผมมอบแล้วใช่ไหม มอบไปแล้วนะโอเค ครับผมฮะอันนี้ก็
ขอบคุณครับ
ให้ไปได้เลยครับเพราะว่าระบุชื่อชัดเจนนะฮะ
ก็ มันศักดิ์สิทธิ์นะครับถ้าได้จับแล้วก็จะได้จับอีกเรื่อยๆนะครับ
ครับผม
ถ้าได้จับแล้วก็จะได้จับอีกนะคะ
ก็ต้องบอกว่า ก็จริงๆเนี่ยนะครับ งานวันนี้เนี่ยจริงๆเราตั้งใจไว้นะครับตั้งใจไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะมี กิจกรรมนะครับในเรื่องของการ สะสมยอดนะครับตั้งแต่รีอาเดินเข้ามาที่กกอก
นี่นะคะรีอามอบให้นะคะ
มาพร้อมปู่มหามุนีนะครับ เราก็ได้รับการสนับสนุนนะครับจาก FC ทุกๆท่านซึ่งเมื่อวานนะครับต้องบอกว่าเป็นปรากฏการณ์นะผมขออนุญาตใช้คำว่าปรากฏการณ์นะครับในการรวมพลังของพี่ๆรีอาของพี่ๆยูทูบเบอร์นะครับสายลุงพลทุกท่านนะครับช่วยกันผลักดันให้เกิดนะครับกิจกรรมการมอบนะครับโบนัสก้อนใหญ่นะครับให้ลุงแล้วก็ป้าและครอบครัวนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย นอกเหนือจากนะครับสิ่งที่เรานะครับได้มอบให้กับลุงด้วยความ รักด้วยความอยากให้ซึ่ง มีคนได้แล้วด้วย
โอ
นะฮะ
้
อะไรนะฮะ อ๋อปู่มาปู่สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ แล้วมาแบบนี้นี่ให้ผมทำไงนี่
สวัสดีครับ
ปู่คะนี่อ่ะพร้อม
ไม่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ตรงไหน
นะครับก็นะครับขอแสดงความยินดีนะครับกับลุงนะครับป้าด้วยแล้วก็พี่น้องยูทูบเบอร์ทุกๆท่านนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนี่แหละครับคือครอบครัว
ครับ ครับ ขอบคุณปู่มุนีนะครับปู่มหามุนีนะครับ
ครับ
ก็ได้มาแสดงความยินดีด้วย
แล้วป้าย อันนี้ล่ะคะปู่อันนี้ไม่มารับถือว่าสละสิทธิ์ใช่ไหมคะ
ให้จัดการยังไงครับ
ป้ายอะไรป้ายอะไร
ให้จัดการยังไงครับ
โอ้ได้เงินแสนหรือเปล่าเมื่อกี้เห็นแวบๆฮะปูไม่รับใช่ไหมฮะ
ปู่เดี๋ยว อันนี้ไม่เอาใช่ไหม
ครับ
ให้ลุงพลเนาะ ให้ลุงพลนะ <laughs> โอเคนะครับดีใจกับปู่มหามุนีด้วยนะครับ
ปูก็ได้ครับปูก็ได้ 100,000นะปูก็ได้นะแต่ปูไม่มารับนะฮะ
นั่งเลย เอาให้ป้าแตนขอบคุณ จะให้ป้าแตนขอบคุณ FC นะครับ
อ๋อนี่ป้าจะพูดใช่ไหมลุง เมื่อเช้านี้ป้าก็พูดไปเกือบหมดนะเมื่อเช้า ที่เมื่อวานนี้ตอนเย็นค่ะเห็นเขาลุ้นกันป้าก็เห็นด้วยน้ำใจทุกคนแล้วก็ FC ทุกท่านนะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณจริงๆนะคะขอบคุณมากๆสำหรับความหวังดีและความปรารถนาดีนะคะให้ลุงพลนะคะให้ลุงพลแล้วก็ ครอบครัวนะคะ ป้าเข้มแข็งพอลุงจิมมี่ จริงๆก็ ไม่มีเขาเรียกว่าหาคำบรรยายยากมากๆสำหรับ FC ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าตัวไหนที่มีลุ้นที่จะได้ที่จะอะไรใน FC ก็จะหนุนตลอดเลยแล้วก็ให้โอกาสตลอดนะคะแล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่ให้โอกาส ลุงป้ายูทูบเบอร์นะคะแล้วก็ชาวบ้าน บางส่วนที่มาตรงนี้นะคะของกกอกนะคะ ได้มีรายได้กันทุกคนนะคะก็ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณจริงๆขอให้ผลิตภัณฑ์ลีอานะคะขายดียิ่งขึ้นไปค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ดีด้วยนะคะ
ก็ให้ลุงรับมอบแทนนะคะ
รับมอบป้ายแทนนะฮะ
ครับ
ให้ลุงยื่นป้ายก่อน
อันนี้ ยึดทั้งป้ายยึดทั้ง หน้าปึกนั้นด้วยนะครับ
รับแต่ป้ายแล้วจบเลยใช่ไหมคะปู่เดี๋ยวนะคะก็ขออนุญาต
ผมรับ ผมต้องเอาหมดเลยนะครับ
นะคะขออนุญาตพูดถึงปู่นิดนึงขอบคุณปู่มากๆนะคะสำหรับ
อันนี้ของปู่มุนีนะครับ
คือถ้าพูดถึงปู่แล้วก็เดี๋ยวจะร้องไห้ คือปู่เป็นคนที่เริ่มต้นกับรีอามาตั้งแต่ เริ่มต้นนะคะ ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างคือเราเริ่มสร้างมาทำมาด้วยกันนะคะปู่มุนีคือ
นี่นะครับ ของปู่มหามุนีนะครับ
เรียกว่าเป็นแรงขับ
โอ
ทุกคน้
เคลื่อน
ของปู่
รับมอบให้นะครับ
ของแบรนด์ VR
มหามุนีนะคะ
นะคะ อีกคนหนึ่งที่สำคัญมากๆนะคะ
ก็ดีใจกับปู่ด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย VR จะดูแลปู่อย่างดีเลยนะคะ ปู่ <laughs> เอา ไม่ได้ยินนะคะปู่ไม่ได้ยินแล้ว เนาะแล้วก็ รีอานะคะ ก็ขออนุญาตฝากตัวเป็นลูกหลานดีกว่านะคะ เป็นลูกหลานถ้าเห็นสองหนุ่มมาก็ฝาก FC ทุกๆท่านสนับสนุนด้วยนะคะ ก็อย่าคิดว่าเราเข้ามาทำธุรกิจหรืออะไร ให้คิดว่าเราคือหนึ่งในครอบครัวของลุงพลป้าแตนนะคะ แล้วก็เป็นพี่น้องกันเป็นลูกหลานของยูทูบเบอร์ทุกๆท่านเนาะก็เดี๋ยวเราก็จะพัฒนา product ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมีตัวไหนเราสามารถที่จะออกความคิดเห็นหรืออะไรกันได้ว่า เราอยากให้เรานำ product แบบไหนอะไรยังไงมา ให้ลุงทำตลาดให้พี่ๆทำยูทูบเบอร์ได้ทำตลาดไปเรื่อยๆ ให้มีรายได้ไปเรื่อยๆ ให้ทุกคนมีรายได้ที่มั่นคงนะคะ เราพร้อมที่จะรับฟัง ทุกคำติคำชมนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ให้ปู่ฝากอะไรหน่อยครับ
ค่ะ
นั่นแหละ เชิญครับปู่ครับ
ครับผม ครับนะครับสวัสดีนะครับพี่น้องยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับ นะครับเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจนะครับผมก็อยากให้ทุกคนนะครับมามี moment แบบนี้นะครับอยากให้ทุกคนขยัน
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิป
นะครับนี่แหละครับสิ่งหนึ่งผมต้องบอกก่อนนะครับว่า
ลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
จากเดิมเนี่ยผมไม่มีอะไรเลยนะครับได้บอสลี
เจอกันคลิปหน้าค่ะ